ค่ะแม่
ทำอะไรกันอยู่ไหนกันคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Riverside Plaza ค่ะ เรียกชื่ออย่างนี้ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ
เอวานี่ค่ะใช่ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ละงง เอาเอวานี่อ่าอ่า
เอางี้ คือเขาเปิด
ไง
renovate มาใหม่ค่ะ เมื่อก่อนมันเป็น
อ่า
Royal Garden Plaza เจริญนคร
อ่า อ่า
เอาเป็นว่าคร่าวๆอยู่ตรงเจริญนครแล้วกัน
โอเคแล้วไงคะ
เราขึ้นมาที่ชั้นสามเขามีแบบว่าบ้านบอลเป่า
โอ้ยบ้านบอลเหรอฮะเกต โอ้ นี่ไง อ๋อโอ้ เล่นไหมคะ
ไม่เล่นหรอกเด็กๆไม่เล่นหรอก
เล่นไหม ฮะ โอ้เนี่ยดูสิ โอ้มีหลายอย่างมากเลย
เล่นไหม
เล่นไหมคะ เล่นเหรอฮะเล่นอะไรอ่ะมีอะไรบ้าง หืม ฮะ มีแทมโบลีนเนี่ย ใช่ป่ะ
เหมือนจะเล่นฟรี
เอาเล่นฟรีเหรอ
จริงเหรอ อ๋อต้องซื้อบัตรไป
อ๋อซื้อบัตรก่อน ยังไงคะ เอาอันไหนอ่ะโอ้ยมีหลายอันมากเลยนะ อ่าทำไงก่อนคะ
เดี๋ยวต้องไปซื้อตั๋วล้างมือก่อน
อ๋อเข้าไหร่เหรอ
ไม่รู้เลย
อ๋อแล้วจะปิดหรือยังครับเนี่ย อ๋อโอเคมีเวลาอยู่
โอ้สบายสบาย
อ่าไปเลยไปเลยไปซื้อตั๋วก่อน โอ้ เป็นไงฮะเป็นไงฮะ
ค่าตั๋วคนละ คนละหกสิบเล่นได้ทุกอย่าง
อ่า ผู้ใหญ่ไม่นับถูกไหม อ่าอ่าไปเล่นมา อันไหนฮะ เล่นได้ทุกอย่างเลย มาถึงก็เด้งเลยฮะจะจุกไหมเนี่ย นี่อะไรอะ โอ้โหโอ้โหตีลังกาโอ้โอ้โห จุกไหมเนี่ยโอ้โห โอ้โห ลีลา โอ้โห โคตรซ่าเลยอ่ะฮะ
ลีลาเหลือกินอ่ะเดี๋ยวบอกก่อนคือเขาบอกว่าเด็กคนละหกสิบบาทแต่ถ้าผู้ใหญ่จะตามเข้าไปกับเด็กดูแลเด็กก็ต้องเสียหกสิบบาทด้วย
ฮะ ฮะ อ่า อ๋อเหรอโอเคแล้วนี่เราเสียไปกี่คน
ไม่อันเนี้ยยืนอยู่ตรงเนี้ยไม่เป็นไรแต่ถ้าขึ้นบ้านลมอ่ะ
อ๋อถ้าตามขึ้นไปไม่ได้ใช่ไหม
ตามขึ้นไม่ได้
อ๋อ โอเค เอาเตะบอลได้ด้วยเหรอโอ้ยเอาบอลหล่นครับบอลหล่นบอลหล่นเอายังไงฮะ เล่นยังไง อ่าเล่นไงฮะเล่นอะไรอีก ฮะ อ่าไปดิไปดิเอาเล่นอะไรอันไหนฮะ โอ้สไลเดอร์เหรอ อ่าสไลด์มาเลยค่ะ เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ไม่ได้จ่ายตังค่ะ อ่าโอ้โหนี่ไงโอ้มาแล้วอีกคนนึงเอาไปสไลเดอร์ไป โอ้โห มันเลยมันเลยงานนี้อ่าสไลเดอร์ลงมา อ่าโอ้โห อ่าขี่ได้ไหมอันนี้ขี่ได้ไหม ขี่ขี่ได้เปล่า
แทมเบอรีนเหมือนเดิมดีกว่า
ไม่ไม่ไม่อีกอันหนึ่งเหรอลูกไปอีกอันไหม อันนี้ก็ซ้ำๆอ่ะอย่าไปซ้ำๆดิทำไมอ่ะ เอาอีกเหรอ อันใหญ่กว่าโอ้โอ้ ยังไงคะ
ดูดู
จูกค่ะ <laughs> บอกแล้วว่าอย่ากระโดด
นั่งพักก่อน
แล้วคอยดูนะเดี๋ยวก็จูบคนนั้นอ่ะเดี๋ยวจูกนะ รับพากับลุงโจ้ก่อน <laughs> จุก <laughs> บอกแล้วว่าอย่ากระโดด อ่า ระวังนะมันจุกนะ ไปเล่นอย่างอื่นดีกว่าไหม โอ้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  แต่ยังสู้นะเนี่ยยังสู้อ่าบ้านนี้บ้างไปเอาบ้านนี้บ้าง บ้านนี้บ้างโอ้ บ้านนี้บ้างนะ ไงฮะอ่าสไลเดอร์มาเลย โอ้ โอ้มีกรีดด้วยโอ้มีกรีดด้วยโอ้สีสันเยอะ ฮะ เอาเอามองไม่เห็น
โอ้ยกลายปีนขึ้นไป
โอ้ โอ้ โอ้ไหวไหม เอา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 มีเต้นโชยโอ้โหโอ้มีเด้งมีเด้ง <laughs> มีเด้งด้วยเออ ไม่จุกแล้วลูกจุกอยู่ไหมไม่จุกเหรอเอาไปไปไป
เล่นยังไงเล่นยังไงก็ได้นะแต่อย่าให้แขนหักอีกข้างหนึ่ง
เออเออเออ โอ้มันเลยมันเลยเอาเอา เอามันเลย อ่า ดูมีเด้งมีเด้งมีเด้งโอ้โอ้โอ้ อ่ะโอ้โอ้อันนี้จะเอาแบบเอาเกสจะเรียนแบบบ้างนะไม่เด้งอ่ะ
วันนี้เกสใส่กระโปรงไม่ใส่
อ๋อ ไม่เด้งอ่ะ จุกยางจุกยาง ไม่จุกเหรอ เหนื่อยเหรอ มันเลยอ่ะมัน เอาไปเล่นอันอื่นดีกว่าเอาไปต่อไป เล่นอันไหนเอาไปเลยไปอันไหนไปเลย นี่อันสุดท้ายแล้วเอา อ่าไปเลยไปเลยเอาเอาเอาบ้านบอลค่ะ เอาเอาเข้าไปเข้าไป โอ้มีเต่ามีอะไรเราเข้าไม่ได้ใช่ไหมแอน อ๋อเหรออ่าต้องไปไปตรงนู้นดูดูจากตรงนี้แอน อ๋อ อ๋อนี่ไงมันเลยโอ้ไปอยู่นู่นละ โอ้เกตขี่อะไรฮะ ฮะยีราฟบอกโอ้กายทำอะไรอ่ะ อืม ติดตาม อันไหนต่อ ฮะ อันไหนต่ออ่ะรถไฟไหมรถไฟ ไม่นั่งรถไฟเหรอ รถไฟนี่รวมไหมครับ ไม่รวมอ๋ออ่าไป ยังไง ฮะ
กันดีกว่า
อ่าไปไปเล่นนี่ดีกว่าคนน้อยอ่าลุยต่อเลยค่ะ โอ้ อ่ามาเลยลงลุย โอ้มันมากค่ะ <laughs> ไม่ค่อยลง มันเลยโอ้ดูดู กระโดดกระโดดกระดึบกระดึบ อ่ามา bye bye เพื่อนๆก่อนแล้ว bye bye ก่อนค่ะ bye bye อ่า bye bye เกส bye bye กัน bye bye เอา bye bye ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย